Go ahead, be gone with it. Go ahead, be gone with it.
โอเคผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยว อี พี นี้เราจะไปตามหา Stronghold กันนะครับผม ก็ได้เตรียมของไว้แล้วนะครับผมก็ Ender Eye นะครับผม Ender Pearl นิดหน่อยนะครับแล้วก็ยา speed นะครับ แล้วผมได้ปลูก Nether Wart ไว้แล้วนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมเราลองโยนดูว่ามันจะไปทางไหนนะครับ ไปทางนี้เหรอโอเค ลูกแรกก็แตกเลย โอเคครับผมเราก็ไปกันเลยนะครับผมเราวิ่งในน้ำได้นะครับผม ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ สิ่งเกมบั๊กอีกแล้ว รุ่นเป็นไรนะ หาวิธีแก้อยู่แต่ก็ไม่เจอสักทีนะครับ โอเคตรงนี้เป็นไบโอมอ่า jungle ผมไม่รู้นะว่าเรียกอะไรนะครับ ที่มันมีอ่อแตงโมนะผมแล้วก็ jungle temple นะครับ โอเคผมเราก็ไปเรื่อยๆเลยนะผมอาจจะอยู่ในหมู่บ้านก็ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทำประตูอ่อ ประตู Nether ไว้นะครับผม เพื่อที่จะทำทางออกไปกลับแบบรวดเร็วนะครับผมไม่ต้องเดินนะครับมันเสียเวลานะเดินเลย อืม โอเคครับไปทางนี้นะครับผมทางเดิมนะครับ โอเคไม่แตก โอเคเราไปกันเลยนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวผมค่อยออกไป จัดการกับมังกรละกันนะครับผม อี พี นี้เราก็ แค่ตามหากันก่อนนะครับ โอเคขยนอีกรอบนะครับ โอเคผมไปทางนี้นะครับผม ผมขอวิ่งในน้ำแล้วกันนะ จะ <laughs> ได้ประหยัดเวลาหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมว่าผมจะไปตามหาเอ่อทะเลทรายนะครับผม เฮ้ยเจอเต่า เจอ เยอะมาก เต่าเยอะมากนะครับผม เนี่ยมันบั๊กนะท่านผู้ชม โอเคไปทางนี้นะครับผม เฮ้ยโอ้โหกดผิด โอเคไม่แตกนะครับ เราก็ รู้สึกว่าข้างหน้าจะเป็นอ่าไบโอมสวรรณานะครับผม จะมีหมู่บ้านก็ได้นะครับ สปีดวิ่งไวมากนะ โอเคครับเราก็ขึ้นบกแล้วนะครับ เอ้า ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ผมต้องเปลี่ยนทางนะไอ้ไอ้นี่ผมไม่ค่อยอยากจะยุ่งนะครับผม เราค่อยมา อี พี อื่นดีกว่านะครับ มันก็จะให้ผมไปทางนี้ ครับเราก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่านะครับ ถ้ากระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขนาดปรับอ่า render distance ต่ำแล้วนะเนี่ยยังกระตุกเลยนะครับ เฮ้ยไบโอมใหม่นี่ว่าเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทำไมเนี่ย ไบโอมใหม่นะครับผมอันนี้นะครับ โอเคเจอหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจนะครับผมไบโอมนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อาจจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ก็ได้นะครับผม ไปทางนี้นะครับ ผมว่าใช่นะอยู่ในหมู่บ้านนะครับ นั่นไงใช่ด้วยนะครับผมโอเค ตอนนี้ผมเจอแล้วนะ ขุดทะลุทะลวงมาเออเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่านะผมเข้าไปสำรวจกันนะครับ รู้สึกว่าผมจะมาอยู่ข้างล่างนะครับผมข้างบนมีเสียง skeleton ด้วยนะครับ ขึ้นไปอาจจะปะทะเลยก็ได้นะครับผม นี่เขาปักท็อตนะครับผมเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับข้างบนโอเค เราไปเริ่มสำรวจกันเลยนะครับ ทางนี้ไม่มีทางไปต่อใช่ไหมโอเคครับได้ยินเสียงซอมบี้นะ แล้วจะเอ ที่ผมขอสำรวจข้างบนก่อนนะผมแล้วค่อยไปข้างล่างนะครับ จะได้ไม่หลงนะครับผม ทางนี้ โอเคมีกล่องนะครับผม ไม่มีอะไรดีนะครับเฮ้ย อันนี้แอปเปิลไม่เอาเยอะแล้ว โอเคมีกล่องนะครับ แอปเปิลดาบไม่เอามีเยอะแล้ว โอเค เห็นซอมบี้แวบๆเมื่อกี้ ตรงนี้จะเป็นคุกนะครับผม ไม่รู้ไว้ขังใครนะครับ โอเค ทางตันนะครับผมโอเคเรากลับไปทางเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอลงทางนี้ละกันนะอาจจะเจอก็ได้นะครับผม โอเคเจอทางนี้ ทางลงสองทางเลยนะครับสามทางด้วยขอลงทางนี้ก่อนละกันนะครับผม โอเคเจอชั้นหนังสือนะครับ ก็ไปดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม ในกล่องมีอะไรเอ่ยสมุด enchant ว้าว โอเคอะไรกันอะไรกัน sharpness นะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมา เอาไปละกันนะครับผม หาทางขึ้นด้านบนก่อนนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ใช้นะ พวกหนังสือพวกนี้นะครับผม มีอะไรเอ่ย โอ้ของไม่ดีเลย โอเคเราไปสำรวจหา ประตูกันต่อเลยดีกว่านะครับ เฮ้ย นี่มัน Mineshaft นี่หว่าใช่ไหม น่าจะใช่นะผม Mineshaft Mineshaft คืออะไรก็คืออ่า มันเป็นเหมือนเหมืองร้างนะครับผม ข้างหน้ามีอะไรเอ่ย อ้าวสวัสดี หยิบหยิบไม่โดนหยิบดาบไม่โดน ตรงนี้มีลายไม่มีลายนะครับ ผมอยากเจอเอาพวก spawner นะครับผม ทางตันนะครับ โอเคเราก็สำรวจไปนะครับ หวังว่าจะเจอนะ นี้อ่าเป็นทางทางตันนะครับ ทางนี้ก็ตันนะครับ โอเคเราก็กลับไปทางนี้นะครับผม ทางนี้ก็ตันนะครับ ข้างบนมันมีกล่องใช่ไหม เท่าที่จำไม่ผิด ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ เรามาจากทางนี้โอเคเราก็ขึ้นไปต่อนะครับ โอเคทางนี้นะครับผม ที่เรายังไม่ได้ไปนะครับ ทางตันนะครับ ขึ้นไวมากนะครับผม ทางนี้ล่ะโอเคมีทางลงนะครับ นี่มันนักโทษนี่นะ โอเค อืม เฮ้ยตรงนี้มัน นั่นไงผมว่าแล้ว ขอจัดการก่อนนะครับ เหมือนจะเป็นเหมืองนะผมตรงนี้นะครับ นั่นไงผมว่าใช่เลย เหมือนนิดเดียว ขอเก็บอันนี้ไปแล้วกันนะผมเอาไปทำอ่า เรียกว่าอะไร อ๋อไปทำกล้องนะผมกล้องส่องนะครับ กล้องจุลทรรศน์นะครับผมเสียงโป้งเป้งโป้งเป้ง ในคลิปไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับ มันอันเดียวกันไหม โอเคอันเดียวกันนะครับผมโอเค เราไปหา Stronghold ก่อนนะครับผม อย่าไปเพิ่งไปสนใจเลยนะครับ ทำเขตทางนี้ยังไม่ได้ไปนะครับ เจอชั้นหนังสืออีกแล้วที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย เขียนไม่ใช่ที่เดิมนะครับ Fire Attract อ๋อโอเคเขาเก็บไปนะครับ โอ้โหอันนี้ Divider โอเคเขาเก็บนะครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เหน็บกินมือผมแล้วนะครับ โอเคทางนี้ไม่มีอะไรนะครับขึ้นด้านบนนะครับ ทางนี้เรายังไม่ได้ไปนะครับผม ผมได้ยินเสียงสลามด้วยนะ เดี๋ยวนะ หวังลงลมแรงๆว่าจะเจอนะครับ เขตทางตันนะครับ อันนี้ทางบนนะครับโอเค เปลืองทอนมากนะผมวาง ด้านบนมีอะไรอ่ะขอขึ้นไปหน่อยละกันนะครับ มีกล่องกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมเจอสองอันติดกันเลยอ่ะ นี่อันหนึ่งนะครับ ทางขึ้นทางขึ้น ทางขึ้นอยู่นี่นะครับผม โอ้อันนี้มีเหล็กนะครับ ไม่จำเป็นนะ โอเค ผมยังไม่เจอ อ่าประตูเลยนะประตูอ่า ดี เอ็น นะครับ เราไปทางทางมืดๆเรายังไม่ได้ไปเลยนะ มาก็เป็นทางตันนะครับเยี่ยมเลยนะครับ ทางไปต่อหรือเปล่า ผมวนกลับมาที่เดิมนะครับ ทางนี้ เราจะไม่ได้ไปนะครับ ทางตันนะ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะไม่เจอ เอ้ยบ้านะต้องเจอสิ ข้างบนเราไปหมดแล้วนะครับโอเคเราสำรวจข้างล่างใหม่นะ ผมอาจจะสับสนนิดหน่อยนะครับ ประตูทางนี้ครับยังไม่ได้ไปนะครับ โอเคมีกล่องด้วยนะครับ มีทองนะไม่จำเป็นต่อผม ต้องใช้เวลาหาหน่อยนะครับ ทางตันนะครับ ท็อตผมจะหมดแล้วขอขับท็อตเพิ่มนะครับ อันนี้ทิ้งไปทิ้งไปนะครับเก็บเก็บถ่านไว้นะผม อืม ทางนี้ไปยังทางนี้ยังไม่ได้ไปนะครับ มาก็เป็นทางตันนะ ขอรถเบนซ์ได้ไหมเนี่ยฮะ ทางตันอีกแล้วนะครับผมเมื่อไหร่เราจะเจอนะ อืม โอเคนะท่านผู้ชมผมก็ได้ทำการขุดหาถ้วยนะแล้วผมมาเจอตรงนี้นะครับผม คือมันปิดไว้นะผมก็หาไม่เจอนะครับผม มี silverfish ด้วยนะ โอเคเราก็ไปข้างล่างกันนะครับเราก็เจอประตูแล้วนะ เขาวงกตจริงๆนะครับผมทุบอันนี้ออกไปด้วยนะครับ โอเค แถมให้อันเดียวเองเหรอ โอเคแล้วก็วางไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจนะครับ ที่สำรวจทีเราค่อยไปฆ่ามังกรนะครับผม คือตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับโอเคพอดีเลยนะครับ เรียบร้อย โอเคนะเดี๋ยว ผมค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่งนะผมทำประตูอ๋อ Nether ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ